ากครับที่วันนี้เดินทางมาถึงตอนจบของ Vice Versa แล้ว ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มกันมาตั้งแต่ต้นปี
อ่าใช่
ตอนนี้ก็คือจะจบปีอยู่แล้วนะครับก็คือ
ใช่ครับ
จะบอกว่าเรื่องนี้ก็คือ เป็นเหมือนทั้งปีของผมกับซีเลย ก็ว่าได้มันก็รู้สึกว่าเออเราเดินทางมาถึง
อืม
ถึงฝั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
อืม
ได้เดินทางมาถึงฝั่งพร้อมกับคนดูแล้วก็แฟนคลับที่มากมาย ด้วยก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆที่งานวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
ด้านของซีเราเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจที่มีคนมาดูพวกเราเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเออเราทำเต็มที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเออทุกคนก็ตอบรับกระแสตอบรับก็ตอบตอบรับกลับมาดีผมรู้สึกว่า ก็ปลื้มปิติเวลาเราทำงานอะไรไปแบบเหมือนเราเหนื่อยมาเยอะๆแล้วพอเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออยังมีคนที่รักเราแล้วก็คอย support เราเยอะ แล้วมันก็ถึงตอนจบแล้วก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากให้จบเลยก็อยากให้มันไปต่อเรื่อยๆ
อืม
ก็
เป็นไงคะใจหายไหมวันนี้ถึงตอนจบแล้ว
นิดนึงนิดนึงครับก็
อืมอืมอืม
ก็ยังอยากให้ไปต่อเนาะ <laughs> ครับ
จะเป็น อี พี สิบสาม อี พี สิบสี่เนี่ยเหรอ
เออเออ
Vice Versa ซิทคอม
ครับ
เออ
เออ
อืม
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ
เออ
ครับ
ที่คอยให้กำลังใจพวกเรา
อ่าเพื่อนๆเราเป็นยังไงบ้างเดินทางถึงตอนจบแล้ว
เดียวไหม
ยังไง
เดียว
อีพีนี้
โอ้พี่อู๋เป็นไงบ้าง
เป็นไง ของของพี่อ๋อ
อย่าโยนสิอย่าโยน
โยนโยน
มันโยน
เออ
โยนโยน
มาแบบนี้ <laughs> ก็ดีดีใจครับดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่ารอบรอบสุดท้ายอ่ะคนเยอะกว่ารอบตอน อี พี หก ที่เรามารอบที่
อืม
อ่าใช่
แล้วใช่ แล้วก็ อันนั้นอ่ะเป็นเป็นครึ่งครึ่งทาง แต่อันนี้มันสุดทางแล้วก็รู้สึกเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันไวเหมือนกันเนาะอีกสิบสองอี
อืม
พี ที่ผ่านมามันไวมากแล้วก็
อืมอืมอืม
ความสัมพันธ์ของพวกเรา ห้าหก คนรวมถึงพี่เปเปอร์ที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย
อ่าใช่
มันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่ารักกันมากตอนถ่ายแล้วก็มีความสุขมาก แต่ว่าวันนี้มันจบลงไปแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะได้กลับมาเจอกัน หก คนแบบนี้อีกหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นด้วย
อืม
แล้วก็ทั้งแฟนๆของ Vice Versa ด้วย เราจะได้เจอกันอีกไหม
อืมอืมอืม
แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจออีกครับ เพราะว่าเราก็เนาะเห็นทุกคน
เออ
ได้
มาก็มีความสุข วิบูม
บูมเออบูมพูดบ้าง
ครับก็ดีใจครับดีใจดีใจที่วันนี้เห็นทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้ซึ่ง คือ
อย่าร้องนะ
ยังครับยัง
มันเป็นโรคติดต่อมันเป็นโรคติดต่อ
ไม่เราก็ดีใจที่แบบว่าเออมันมันมีคนที่แบบคอยดูคอยให้กำลังใจเราเยอะมากขนาดนี้จนจนถึงอันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วที่เรามาดูพร้อมกัน
อืมอืม
อืม
ก็ใจหาย
อืม
อืมไปอยู่ไหน
เฮ้ย
ใจหาย นีโอแล้ว
เฮ้ย
นีโอเลยเป็นยังไงบ้าง
ต่อเลยคุณนะ
อ่ะอ่ะต่อผมต่อเลยเหรอ
ต่อเลย
มาเลย
ไปอยู่ที่นีโอตอนนี้
ก็ผมก็ เอาจริงก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกคนมากเลยนะครับ
ซับซึมซับซึมซับซึม
ก็โรงหนังนี้มันก็ใหญ่กว่ารอบที่แล้วมากๆจริงๆถ้าแบบทุกคนได้เห็นว่ามีแฟนๆที่คอยดู
อืม
อี พี สิบสอง แล้วก็ เขาเรียกว่าร่วมกัน เหมือนมันเป็นตอนสุดท้ายแล้วอะแล้วก็พวกเราก็ดีใจที่จะได้แบบ มันครั้งสุดท้ายเหมือนกันที่พวกเราจะได้ดู อี พี เนี้ย
อืมอืมอืม
หรือดูซีรีส์เรื่องเนี้ย
พร้อมๆกับแฟนคลับด้วย
พร้อมๆกับแฟนคลับซึ่งผมว่า
ใช่
อืม
ดีใจมากที่พวกเราได้มาสร้างประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำดีๆร่วมกันใน อี พี สุดท้ายนี้ครับขอบคุณครับ
อืมตรงนี้นอกจากดูร่วมกันแล้วมีโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆด้วย
ใช่เลยใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงเตรียมโชว์อะไรมาฝากแฟนๆครับ
ก็เมื่อกี้ก็เตรียมไป
โอ้เยอะ
กายกรรม
แล้วนะเตรียมไปแล้วก็อย่าอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งที่เรายัง
อ๋อยังไม่
ครับ
ไม่ได้บอกไป
ก็เป็นโชว์ก็คือร้องเพลงใน
อืม
ใช่
อ่าร้องเพลงประกอบของซีรีส์
อืม
ทั้งสามทั้งสามเพลง
อืม
อ่า
เออ
มีเป็นเธอใช่ไหมเอ่อ
ครับ
By My Side แล้วก็ The Key ครับ
By My Side แล้วก็ The Key ครับ
อืม
อืม
จะเป็นแบบว่าไต่กำแพงร้องเพลงอ๋อไม่ใช่
อืม
<laughs> โอเค
เออคือเป็นเพลงที่แบบว่า
หืม
มาเออมามามา
แฟนๆกันจะแบบฟังกันร้องตามกันได้แน่นอนเนาะ
โชว์ไง
อ่
โอ้
ครับเชื่อว่าเชื่อว่าถ้าถ้าเป็นแฟนแฟนของ
า
Vice Versa
อืม
น่าจะร้องกันได้
อืมอืม
ครับถ้าถ้าติดตามมาจนถึงตอนจบทุกคนน่าจะร้อง
อ่า
อืม
กันได้ครับ
อืม
ครับ
คือไม่ใช่แค่นักแสดงที่ใจหายแฟนๆคลับก็ใจหายเหมือนกันตอนนี้ที่แบบว่าซีรีส์มันจะสิ้นสุดลงแล้ว
อื
อืม
หลังจากนี้มันจะมีกิจกรรมพิเศษหรือมันจะมีตอนต่อๆไปซีซั่นต่อไปให้เราได้ติดตามกันไหม
ม
อืม
เออ
อันนี้ผมว่าต้องถามทางผู้ใหญ่
เอ
เออ
เออ
อเออ
โยนความหนักใจไปให้
เริ่มเลย
อาจจะต้องอาจจะต้อง
ทางนั้น
เริ่มเลย
เรียนเชิญพี่เอ็กซ์มาตอบคำถามนี้เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เหมือนกัน
เออ
อืม
ครับ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าฮะ
อ่าใช่
เออ แล้วเป็นส่วนตัวเราอยากให้มันมีไหม
โอ้ส่วนตัวเราก็อยากอยู่แล้ว
เออ
อืมครับ
แหละอยากให้มันมีต่อ
อยากครับ
เออ
อยากอยู่แล้วครับตัวเรา
อยากให้มันมันอยากให้มีต่อ
อยากอยาก
เออ
แต่มีแฟนๆในทวิตเขาแบบอยากให้มีงาน fan meet พวกเราพร้อมไหมคะถ้าเกิดสมมติแฟนๆเหมือนเขาเรียกติดแฮชแท็กแบบเอออยากให้ fan meet เงี้ยพวกเราพร้อมที่จะจัด
เออ
fan meet ให้กับแฟนๆไหม
เอาตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พร้อมครับ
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 เออเออ
แต่โชว์มันต้องว้าวกว่าวันนี้นะ
อืม
อืม
อ่า
วันนี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
เออ
ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
อ่า
อืม main course ยังไม่มารอก่อน
เออ เอออันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอวันเนี้ย
น้ำจิ้มครับ
คือ main course นี่คือเป็นไง Impact เลยไหม
อะไรนะครับ
Impact Arena เลย
อาจจะราชคำราช
ราช
ราชมังคลา
มังคลากีฬาสถานอ่ะพูดไปหนึ่งสองสาม
โอเคนั่นแหละ ราชมังคลากำลังกิถาน
กีฬาสถาน
กีฬาสถานนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้น
ตอนแรกก็ได้จัดแหละตอนนี้ไม่ได้จัดแล้ว
อ่ะงั้นขอขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะกับการที่ให้การตอบรับเรา
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การตอบรับดูซีรีส์มาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ trailer เลยดีกว่าตั้งแต่ Pilot Trailer เลยปีที่แล้วที่เราขึ้นเวทีกันนะครับแล้วก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ให้ยังให้การตอบรับยังให้การ
อื มใช่ อ่า
support ยังให้คำชมให้ทุกอย่าง
อืม
ที่เรารู้สึกว่าการทำงานของเราเอ่อไม่สูญเปล่าแล้วก็เอ่อเราได้เต็มที่เราเต็มที่กับการทำงานทุกคนแล้วก็เราทุกคนได้หายเหนื่อยจากการทำงานผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนเอ่อทีมงานนักแสดงเอ่อผู้กำกับหรือว่าผู้ช่วยพี่สวัสดิ์หรือว่าทุกคนเนี่ยถ้าได้อ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนเอ่อได้ชมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะหายเหนื่อยครับ
อืม ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
คนหนึ่งตัวแทนซีฝากขอบคุณนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจเราคือตั้งแต่เราขึ้นเวทีตอนนั้นที่เปิดไพลอตก็ไม่คิดว่าเอ้ยกระแสมันจะตอบรับดีขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเออก็ปลื้มปิติปลื้มปิติแล้วกัน
ครับ
ปลื้มปิติ
<laughs> ที่แบบเออคนรักเราแล้วก็คนแบบเอ็นดูพวกเราเยอะขนาดนี้
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากให้ เอ่อกลุ่มบ้านของเราเนี่ยค่อยๆโตไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
แล้วก็ ถ้าในอนาคตถ้ามีงานก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่ะ อันนี้จบ part แรก
อ่ะทุกคนจบ part แรกหมดนะ
อันนี้ part ที่สองจะเป็น part ที่แบบว่าเราเจอกับแฟนคลับ
ครับ